สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้อยู่ในช่องลงทุนกันนะครับ ก็มาอัปเดตพอร์ต Passive Income นะครับ ในการลงทุนในหุ้นอเมริกานะครับ ก็เป็น EP ที่ 4 แล้วนะครับ ประจำเดือนกรกฎาคมปี 68 นะครับ วันที่อัดคลิปก็เป็นวันที่ 6 เดือนสิงหาคมนะครับ เงินปันผลโดยรวมนะครับ ลดลงนะครับ จาก EP ที่แล้วได้ประมาณ 1,000 กับ 24 บาท อันนี้ ลดลงมาเหลือ 916 บาทนะครับ ต่อเดือน ก็ปันผลลดลงนะครับ หลักๆมาจากหุ้น JEPQ นะครับ ที่ ก่อนหน้านี้ เดือนกรกฎาคมนะครับ มีการ ขึ้นราคา ไปนะครับ ก็ทำให้ปันผลที่ได้ลดลงนะครับ ก็ทบทวนกลยุทธ์เหมือนเดิมนะครับ กลยุทธ์ในการลงทุน หนึ่งก็คือเลือกหุ้นที่ปันผลสูงนะครับ ผมก็เลือกที่เกิน 7% นะครับ ก็จะมี หุ้น O เนี่ยแหละที่อาจจะไม่ถึง 7% แต่ถ้าลงต่ำมากๆก็ถึง 2 ก็คือเป็นหุ้นที่ปันผลทุกเดือนนะครับ เพื่อที่จะทบต้นได้เร็วนั่นเองนะครับ 3 ซื้อแบบ VA Value Average ทุกสัปดาห์ก็จะต่างจาก DCA นะครับ เดี๋ยวไปดูในรายละเอียด 4 นำเงินปันผลมาทบต้นนะครับ นี่เลย ก็จะพ่วงกับข้อ2นี่แหละนะครับ กลับไปทบต้น ข้อ 5 ก็คืออดทนรวยนะครับ เพื่อนๆคนไหนที่ กำลังสร้าง Passive Income ก็ อดทนรวยไปด้วยกันนะครับเพื่อนๆ ก็ลักษณะดอกเบี้ยทบต้นก็คือเหมือนกลิ้ง snowball หรือว่า ตัว ก้อนน้ำแข็งนะครับ ก้อนหิมะหล่นมาจาก ภูเขา จุดเริ่มต้นก็เริ่มต้นจากก้อนเล็กๆ ค่อยๆกลิ้งลงมาก็สะสม หิมะรอบตัวลงมาเรื่อยๆจน มันใหญ่ขึ้นนะครับ get bigger นะครับ โอเค อัตราเงินปันผลล่าสุดนะครับ อันนี้ ข้างบนก็คืออัปเดตนะวันนี้เลย ก็คือวันที่ 6 สิงหาคมนะครับ ด้านบน ด้านล่างก็เทียบกับครั้งที่แล้วที่ผม ถ่ายวิดีโอก็คือวันที่ 28 มิถุนายน นะครับ ก็ไล่ไปทีละอันนะครับ อันแรก JEPQ ก็เทียบกับครั้งที่แล้วก็เพิ่มขึ้นเล็กน้อย เพราะราคาเนี่ยขึ้นมาสูงนะ จริงๆขึ้นไป all time high ด้วยนะเพื่อนๆ all time high ก็คือขึ้นไปทำจุดสูงสุดใหม่ เหมือนอัตราปันผลก็จะลงมาประมาณ 11 ต้นๆนะครับ มาดูที่ JEPQ บ้างนะครับเพื่อนๆ JEPQ ก็ปันผลถือว่าเกือบจะเท่าเดิมเลยเนาะ ก็ มี JEPQ นี่แหละ แตกต่าง ค่อนข้างเยอะ ต่อมาก็คือ QQQI นะครับ ปันผลลดลงเนื่องจากราคาที่ลดลงโทษทีราคาที่สูงขึ้นนะครับ ก็ลดลงเล็กน้อยแต่ปันผลโดยรวมต่อปีเนี่ยก็เท่าเดิมนะครับ มาหุ้น O นะครับ3ตัวนี้เป็น ลงทุนใน NASDAQ นะครับ NASDAQ ก็เป็นหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีนั่นเองนะครับ NASDAQ 100นี่เป็นหุ้น O นะครับหุ้นอสังหาปล่อยเช่าที่ผมเลือกมาลงทุนเพราะว่ามันปันผลทุกเดือน แต่ เดี๋ยวผมอาจจะต้องลดสัดส่วนตัวนี้ไปเพราะว่าปันผลแค่ 5.57% เนี่ยเพื่อนๆก็จะเห็นว่าแทบจะเท่าเดิมเลย นะครับ โอเค อัปเดต พอร์ตหุ้นแต่ละตัวนะครับมาเริ่มต้นกันที่ JEPQ ผมขยับไปที่800 บาทต่อสัปดาห์ แต่ดูจากปันผลที่เข้าแล้วเนี่ยมันลดลงนะเพื่อนๆ เดี๋ยวผมจะ อาจจะลดสัดส่วนลงมาในเดือนสิงหาคมนะครับ เพราะ ดูแล้วค่อนข้างสวิง นะครับ เพราะตอนนี้ JEPQ เนี่ย มูลค่าพอร์ตเนี่ยถ้าเพื่อนๆดูมูลค่าหลังซื้อล่าสุดนะครับอันนี้นะช่องนี้นะครับเพื่อนๆหลังซื้อล่าสุดก็คือซื้อเมื่อวันที่1สิงหาคมประมาณเกือบ 80,000 บาทละ ก็คือทบทั้งตัวดอกเบี้ยครับ เงินปันผลเข้าไปด้วยนะครับเพื่อนๆโอเคตลอดเดือนกรกฎาคมไอ้ที่1สิงหานี่ก็คือมันยังอยู่ใน รอบของเดือนสัปดาห์ที่เป็นเดือนกรกฎาคมนะเพื่อนๆแล้วก็ผมพยายามจะเข้าให้มันทัน ก่อน จ่ายเงินปันผลนะครับเพื่อที่จะเอาไปทบต้นนะครับ ให้มันถูกคำนวณปันผลนั่นเอง เมื่อวันที่30มิถุนายน มูลค่าพอร์ตก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวอธิบายเพิ่มเติมว่า value average ต่างจาก DCA ยังไง DCA เพื่อนๆหลายคนก็เข้าใจก็คือ ว่าจะลงทุนในจำนวนเงินเท่าๆกันอาจจะเป็นทุกสัปดาห์ทุกเดือนก็แล้วแต่ แต่ value average อันนี้ของผมจะ ดูที่มูลค่านั่นเอง คือมูลค่าทุกสัปดาห์ทุกสัปดาห์นะครับเพื่อนๆเนี่ยมันจะต้องบวกเพิ่มขึ้น800 บาทต่อสัปดาห์นะ โอเค ก็คือพิจารณาจากมูลค่าที่เราซื้อแล้วนะเพื่อนๆ เนี่ยบวกไป800 งั้นมูลค่าทั้งถัดไปก็จะประมาณนี้ นี้อาจจะเยอะหน่อยเพราะว่าผมอาจจะทบต้น2สัปดาห์ คือ DCA ก็คือสมมุติ ซื้อทุกสัปดาห์ใช่ไหมเพื่อนๆก็จะซื้อไปเช่นซื้อ800บาทก็ซื้อไปทุกสัปดาห์แต่ของผมเนี่ย ถ้าสัปดาห์ไหนหุ้นมันขึ้นเนี่ย คือมูลค่าหลังซื้อบวกไป800ใช่ไหมเพื่อนๆแล้วมูลค่าทรัพย์สินเนี่ย ก่อนที่จะซื้อเนาะ มันสูงกว่า มูลค่าที่จะซื้อเนี่ย ผมก็ไม่ได้ซื้อนะครับเพื่อนๆเพราะว่าถือว่ามูลค่ามันได้แล้วนะครับ ผมก็จะทบไปครั้งถัดไปก็คือ จาก ในสัปดาห์ถัดไปก็บวกเพิ่มอีก800นะมันก็จะรวมเป็น 1,600 โดยประมาณ เพิ่มไปเรื่อยๆทุกสัปดาห์ มาก็วันที่16นะครับ ผมก็ยกตัวนี้ ไปบวกเพิ่มอีก800อันนี้ห่างกันประมาณ2สัปดาห์ก็เพิ่มอีก 1,600 นะครับ คือ800บวกกัน2ครั้งนะครับ2สัปดาห์ ก็ดูเช็คมูลค่าก่อนซื้อก็จะเห็นว่าน้อยกว่าครั้งที่แล้วนะครับ ดังนั้นก็ จับลบกัน ก็จะต้องซื้อเพิ่มประมาณนี้ อันนี้ผมมี ซื้อปันผลทบเข้าอีกนะครับ นี่ก็คือปันผลล่าสุดถ้าเพื่อนๆเห็นว่า เทียบจากครั้งที่แล้วเนี่ยลดลงมา100กว่าบาทเลยนะเพื่อนๆ ก็ สูงอยู่ โอเคแล้วก็มาเมื่อวันที่1เอามูลค่าพอร์ตครั้งที่แล้วมาเทียบกับ มูลค่าณวันที่1เนี่ย ก็จะเห็นว่ามันต่ำกว่ามูลค่าผมก็จะซื้อไป ก็คือจับลบกันนะเพื่อนๆดังนั้นผมต้องซื้อเพิ่มประมาณ 1,699 บาทตีว่า 1,700 นะ เพื่อให้มูลค่ามันต้องเป็น 79,000 นั่นเอง เพื่อนๆก็จะเห็นว่ามูลค่าครั้งถัดไปกับมูลค่าหลังซื้อเนี่ย มันจะใกล้เคียงกัน เนี่ย เพราะว่าต้องซื้อทบเข้าไปนะครับให้มันได้ โอเค อันนี้มูลค่าครั้งถัดไปนะครับในเดือนสิงหา นี่มูลค่าของผมต้องเป็นเท่านี้นะครับ อันนี้ผมน่าจะบวกเพิ่มมา800เดี๋ยวจะสัปดาห์แรกผมบวก800สัปดาห์ถัดไปอาจจะลดลงหน่อย เพราะดูแล้วปันผล JEPQ นี่สวิงเล็กน้อยนะ แล้วก็บวกกับมูลค่าบอทของผมเยอะแล้วไอ้ตัว JEPQ อันนี้ก็เป็นรายการที่ผมซื้อนะครับเพื่อนๆไล่จากข้างล่างขึ้นข้างบนนะครับ30มิถุนายนซื้อไป300กว่าบาท ก็ ถัดมาวันที่ 16 ตอนนี้เพื่อนๆจะเห็นว่าหุ้นมันราคาลงครับ ครั้งที่แล้ว 54.35 ถัดมาก็เป็น 54.29 ราคาลง นี่ ก็ เมื่อหักลบ กับมูลค่าที่ควรจะเป็นแล้วมันก็เลยต้องซื้อเพิ่ม เพื่อนๆจะเห็นว่าเฮ้ยซื้อเยอะมากเลยนะ โอ้ ก็ ถ้าใครที่ติดตามมา EP ก่อนหน้าเพื่อนๆจะเห็นว่า JEPQ เนี่ยบางสัปดาห์เนี่ยผมไม่ได้ซื้อเลย เนี่ยผมก็เก็บเงินส่วนนั้น เช่น800เนาะก็เก็บใส่กระเป๋าไว้ มารอวันที่หุ้นมันลงประมาณนี้ มันก็เหมือนได้ช้อนหุ้นเพิ่มตอนที่มันลงนั่นแหละเพื่อนๆนะ โอเคส่วนอันนี้ก็เป็นปันผลที่ได้รับ แล้วก็ล่าสุดที่ผมซื้อนะครับ หักลบแล้วซื้อที่ประมาณ 1,700 มีครั้งนี้ ซื้อเยอะหน่อยนะ โอเคปันผลล่าสุดนะครับ 21.19 US ดอลลาร์ตีเป็นเงินไทยก็ประมาณเท่านี้นะเพื่อนๆแล้วก็ถูกหักหน้าที่จ่ายเรียบร้อยนะครับไม่ต้องกลัว ถูกหักภาษีณที่จ่ายเรียบร้อยนะครับ ถัดมา JPIQ นะครับอันนี้ก็มูลค่าบวกเพิ่ม ทุกสัปดาห์500 บาทนะครับ แต่จะมีปรับสัดส่วนเดี๋ยวไปดูช่วงท้ายคลิปครับ จะมีให้สรุปพอร์ตกัน แล้วผมอาจจะชั่งใจเนี่ยเล็กน้อยในการเปลี่ยนแปลงก็เหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆอันนี้ให้เห็นรายละเอียดก่อนซื้อกับหลังซื้อนะครับนี่ โดยเทียบกับมูลค่าที่มันควรจะเป็นนะครับ ที่ต้องเพิ่มขึ้น500 บาททุกสัปดาห์นะครับตัวมูลค่า ปันผลเข้ามา124 บาท.47 สตางค์นะครับ นี่ก็ซื้อเพิ่มประมาณเท่านี้ รายการที่ซื้อก็ตามนี้เลยนะครับเพื่อนๆไล่จากข้างล่างขึ้นข้างบนนะครับมิถุนายน ราคาตอนนั้นอยู่ที่ 49.71 ซื้อไป300กว่าบาท เกือบ400ถัดมาวันที่16กรกฎาคม เพื่อนๆดูราคาหุ้นเนาะ มันก็ลงไป 0.1 สตางค์ งั้น ก็ซื้อไปเท่านี้นะครับ ก็ อันนี้ก็เป็นซื้อทบต้นไปนี่นะครับเข้ามา 3.85 US ดอลลาร์ผมก็ซื้อไปเลยทบต้นไปนะครับ แล้วก็ครั้งล่าสุดซื้อเมื่อ31กรกฎาคม ก็ราคาหุ้นเพิ่มขึ้นมาเนาะจาก49มาเป็น50 51ตรงนี้นะครับ แต่ก็ซื้อ เมื่อลบสัดส่วนแล้วก็ซื้อไม่เยอะนะเพื่อนๆประมาณนี้ นี่ก็ปันผลเข้ามาวันที่ 8 ประมาณ 4 ทุ่มครึ่ง 4 ทุ่ม 22 นาที หักหน้าที่จ่ายเรียบร้อยนะครับ ไม่ต้องห่วงเพื่อนๆ ถัดมา QQQI อันนี้บวกเพิ่มขึ้น 500 บาททุกสัปดาห์ที่มูลค่ามันต้องเป็น โอเค อันนี้เพื่อนๆจะเห็นว่า 26 อันนี้คือครั้งที่แล้ว เพื่อนๆจะเห็นว่าหุ้นนี้ซื้อแค่ 2 ครั้งนะครับ ซื้อแค่ 2 ครั้ง เพราะว่า มันจะมี บางสัปดาห์ไม่ได้ซื้อ แต่ไม่ได้ซื้อผมก็จะทบต้นไปนะครับ หมายความว่ามูลค่าเนี่ยก็จะบวกเพิ่มไป อย่างเช่นวันที่ 25 กับ 16 กรกฎาคมเนี่ยเทียบกัน 2 อันนี้ เราจะเห็นว่าต่างกันประมาณ 1,100 นั่นเอง ก็คือผม บวกเพิ่มขึ้นไป 1,000 เพราะมันห่างกัน 2 สัปดาห์นะครับ นี้ เหมือนเดิมนะครับ ซื้อเมื่อวันที่ 16 กรกฎาคม ราคาหุ้นตอนนั้นอยู่ที่ 52.31 ก็ซื้อไป นี่ก็เป็นตัวปันผล ปันผล อันนี้น่าจะปันผลจาก ครั้งที่แล้วนะเพื่อนๆ ครั้งที่แล้ว แล้วก็มี อ้อ ครั้งนี้ ผมยังไม่ได้ซื้อทบเข้าไป 2.16 เดี๋ยวจะต้องซื้อทบเข้าไปแหละเพื่อนๆ ก็มีครั้งล่าสุดนี่ เพื่อนๆจะเห็นว่าราคาหุ้นมันลง เนี่ย จาก 52.31 มาเป็น 51.89 ก็เพื่อให้มูลค่า มันเป็นไปตามแผนก็ซื้อประมาณเท่านี้ ถัดมานะครับหุ้นโอ ก็ลักษณะเดิมนะครับเพื่อนๆ ก็ซื้อมาตามรายการนี้ วันที่ 30 มิถุนายน ซื้อมา 558 บาท ถัดมาก็วันที่ 16 เพื่อนๆเทียบราคากันแล้วก็ลงมาเล็กน้อยนะ ก็ซื้อไป ได้เก็บของถูกไปนะครับ ถัดมา นี่ ก็ลงมาอีกหน่อยหนึ่ง ก็ได้เก็บของถูกเพิ่มขึ้นไปอีก รวมแล้ว อันนี้คือผมรวมในซื้อปันผลไปแล้วนะเพื่อนๆ เอาปันผลเนี่ยไปรวม ก็คือแปลงเป็นเงินบาทแล้วก็รวมซื้อไปแล้ว เนื่องจากในแอป Dime เนี่ย ขั้นต่ำมันต้อง ซื้อ 1.5 US ดอลลาร์ แต่ปันผลผมยังไม่ถึงไง เพิ่งได้ 1.14 มันก็เลยซื้อเดี่ยวๆไม่ได้ก็ เอาเงินไป รวม ครับ ภาษีหน้าที่จ่ายเรียบร้อย นี่ หุ้นโอ ถ้ามันถึงปันผล 1.5 ทุกเดือน ผมอาจจะลดสัดส่วน เพราะว่าหุ้นนี้มัน สำหรับผมก็ปันผลน้อยไปนิดนึงนะ ปันผลน้อย แต่ถ้าเทียบกับหุ้นไทยก็ถือว่าใช้ได้เลยแหละ โอเคสรุปปันผลที่ได้รับนะครับเดือนกรกฎาคมก็คือ916บาท29สตางค์ถ้าเพื่อนๆมาดูกราฟเนี่ย เดือนเมษก็คือพฤษภาคมนี่657บาท เดือนมิถุนายนอันนี้โดดเลยนะเพื่อนๆโอ้โห มาเป็นพันเลย ถัดมาก็เป็นจุลายเดือนกรกฎาคมเดือนที่แล้วนะ ลดลงมาเล็กน้อยนะเพื่อนๆก็ยังแตะใน900กว่าบาท ก็ได้นะเพื่อนๆ โอ้ได้เงินฟรีๆมา900 1,000 บาทเดี๋ยวไปดูลุ้น ในเดือนหน้านะครับผมว่าก็จะเพิ่มกลับไปแตะหลักพันแน่นอน อันนี้ให้เห็น ราคา เงินปันผล นะครับ ที่เข้ามาตั้งแต่ อันนี้น่าจะย้อนไปเดือนมีนาเพื่อนๆ JEPQ นี่ ก็เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆนะ ที่เพิ่งสร้าง เพื่อนจะเห็นว่าเนี่ย โอ้ผมสะสมมาเนี่ย จากปันผลแค่ 8.7 ดอลนะ 8.7 ดอลเดี๋ยวผมเอาไปคูณเป็นเงินบาทนะ 8.7 คูณสัก 32.5 แล้วกัน282 บาทเองอะเพื่อนๆเนี่ยผมสะสมค่อยๆสะสมมา แล้วก็เพิ่มขึ้นจาก8 ดอลมาเป็น12 12มาเป็น15 15มาเป็น25เพื่อนๆอันนี้โอ้โหเยอะมากนะ อันนี้ก็ drop ลงเล็กน้อย นะครับ โอเค ก็ ตัว GPIQ นี่ก็โอ้โหเพื่อนๆดูดิ ปันผล1ดอลนะ30กว่าบาท ก็เพิ่มมาเป็น2ดอล แต่มาเป็นอันนี้ 2.15 2.79 ก็ค่อยขยับนะครับอันนี้เดือนพฤษภาคม นี่เดือนมิถุนายนขึ้นมาเป็น 3.39 อันนี้กรกฎาคม 3.85 ตัวนี้น่าสนใจนะ ขึ้นไปไม่มีตกเลย ใช้ได้นะ ถัดมา QQQI นี่ก็โอ้โหเนี่ยเพื่อนๆปันผลตอนแรกอ่ะโอ้โหต้นทุนต่ำมากๆอ่ะเพื่อนๆ 0.14 แค่30กว่าบาท น้อยมากนะครับเป็นกำลังใจนะครับสู้ไปด้วยกันเพื่อนๆสร้างพอร์ตปันผลไปด้วยกัน น้องๆที่ บางคนก็เป็นรุ่นน้องอาจจะศึกษาใหม่นี่ก็ค่อยๆสะสมมาด้วยกันครับ มันก็เป็นหุ้นโอ เนี่ย น้อยครับ ยังไม่ถึง1ดอลเลยเพื่อนๆมีเดือนที่แล้วเนี่ย ทะลุ1ดอล นะครับ โอเค เดี๋ยวมาให้ดูภาพรวมพอร์ตนะครับ ตั้งเป้าไว้ อันนี้ตั้งเป้าไว้ก็เดี๋ยวอาจจะขยับไปนะครับ 300,000 บาท มูลค่าตอนนี้ 112,000 บาท คร่าวๆนะเพื่อนๆ กำไรตรงนี้ก็คือ มูลค่าหุ้นนี่มันเพิ่มขึ้น นี่ บวกเพิ่มมาประมาณตีว่า 3,000 แล้วกัน นะเพื่อนๆได้ปันผลด้วย แล้วถ้าเราขายตอนนี้ก็ได้กำไรมาอีก 3,000 ด้วยนะ โอ้ใช้ได้นะเพื่อนๆ ดีกว่าหุ้นไทยเยอะผมว่านะ แล้วก็อันนี้มาดูแต่ละตัวนะครับ แต่ละหุ้น เปอร์เซ็นต์นี้ก็คือเป็นสัดส่วน ในพอร์ต สัดส่วนในพอร์ตเยอะสุดก็ JEPQ อันมาก็ GPIQ O แล้วก็ QQQI มูลค่าพอร์ตของ JEPQ นะครับ เงินบาทนี่ประมาณ 80,000 กว่าบาท เนี่ย กำไร 1,200 บาท ถ้าขายนะครับเพื่อนๆ มาก็ JEPQ 15,500 นะครับ เงินที่สะสมออมไป ถ้าขายส่วนต่างก็ได้ 1,000 หุ้นโอ ราคาตอนนี้ไม่ค่อยขยับนะครับหุ้นตัวนี้ ก็สะสมไปแล้วเกือบหมื่นแล้ว โอ้พอดีเลยเพื่อนๆ เดี๋ยวก็แตะหมื่นนะ ครั้งหน้า ปันผล กำไรนะ 200 กว่าบาท ไม่เยอะนะ ไปก็ QQQI 6,800 แล้ว มูลค่าพอร์ต มูลค่าหุ้นตัวนี้ทันที ถ้าขายเอาส่วนต่างก็ได้อีกประมาณเกือบ500 บาท นะครับ ถือว่าดีมากเลยนะเพื่อนๆ ที่ผมพิจารณาอาจจะเป็นตัวเนี้ย โอ้น่าสนใจนะเพื่อนๆ ก็คือปันผลนะ เนี่ย มันไม่ลดลงเลยนะ ไล่มาเรื่อยๆปึ๊บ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  แต่มี JEPQ เนี่ย โอ้โห ลดลงแบบ 4 ดอลเลย ก็เยอะอยู่ ก็ QQQI มันทำให้เราเห็นว่า JEPQ เนี่ย ราคาเพิ่ม ทำให้ปันผลลดลงนะ โอ้ เดี๋ยวผมอาจจะลดสัดส่วนตัวนี้นะครับ มา อัด2ตัวนี้ ตัวนี้ก็ ถ้ามันได้ 1.5 เมื่อไหร่ผมก็จะลดสัดส่วนนะครับ โอเคเป็นไงบ้างเพื่อนๆ ก็ ใครที่เพิ่ง เริ่มนะครับในการสะสมออมหุ้นปันผลก็เป็นกำลังใจให้นะครับ ก็อยู่ด้วยกันไปยาวๆเลยนะเพื่อนๆ ส่วนใครที่ สะสมมาสักพักแล้ว หรือว่าไปไกลแล้วก็ โอ้ เข้ามาคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆมือใหม่กันได้นะครับเป็นกำลังใจให้กันอดทนรวยไปด้วยกันนะครับ สำหรับใครที่ยังไม่มีพอร์ตก็ สามารถคลิกที่ลิ้งค์ใต้คลิปวิดีโอของผมได้นะครับเป็นแอป Dime แต่ ผมกำลังชั่งใจจะไปย้ายเป็น บูนะครับวีบู มีใครใช้วีบู ลองมาคอมเมนต์แนะนำหน่อยนะว่าเป็นไงบ้างนะครับ เห็นว่าเงินปันผลที่เข้ามา ถ้ายังไม่ได้เอาไปซื้ออะไรก็ถูกสะสมคำนวณดอกเบี้ยด้วยน่าสนใจผมว่าจะเดี๋ยว ไม่แน่อาจจะย้ายเพื่อน แต่ย้ายเนี่ย คือ มันต้องขายจริงๆคิดอยู่ ว่ายังไงดีนะเพื่อนๆ อาจจะยุ่งยากนิดนึง อาจจะย้ายอาจจะไม่ใช่พอร์ตนี้ โอเค ไปแล้วครับเพื่อนๆ ฝากกดไลค์กด Subscribe ติดตามกันด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กัน ในการลงทุนไปด้วยกันครับเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย